ฮ้อนแดด แดดร้อนจังเลยป่ายุคา ร้อนๆอย่างนี้ ไปเล่นน้ำกันดีกว่า เนาะจาน เป็นยังไงจาน นี่ครับ สวน ต้นมะม่วงต้นกล้วย กำลังออกช่อ แต่ร้อนเกิน ร้อนหลายพี่น้อง เบิ้งน้ำเบิ้งป่าก่อน ดู มีแต่ป่า หน้าแล้งเป็นที่แล้วหน้าแห้งหน้าแล้ง บ้านเฮาบ้านนอกคอกนา เป็นยังได้ มีตัวบ่ล่ะน่ะ
สามสี่ตัวน้อยๆสามตัวสี่ตัวน้อยๆ
โอ้ย
ทำมันละ
พอและเตี๋ย
พอละ
บ่อยากตั้งเลย
บ่
โอ้ยจานนี้ก็ได้หน่อยแท้วะ
นี่ไงถือตัวปลาน้อยถือไปยังไง
ฮะ
ถือตัวลูกมันนี่ไปยังนี่ไง
ตัวใหญ่ไปแต่เบิด บ่หมาน
เออ
อ่า
ขายผักไงห้าลังบาทไงที่ขั้นแล้วแล้ว
ฮะ เอาวัดสุดท้ายเด้มันได้ห่างไปอีก
เดี๋ยวเอา ไปถึงได้ประเด็นนี้เนี่ยบ้านลงไปมันถือรถประเด็นไง
เตี้ย
เออ นี่เอามันทีนี้เลยเนี่ย จิตหน่อยใช้ที่แหละจิตบกลายห้องเลย เนี่ยโอ้มัน
เอ้ ย
โอ
นั่น้แหละมันมัน
ย เดี๋ยวตัวเดียวนี่มันใช้ปล่อยน้ำใช่ไหม
เออถ้าเฮาวานงุ้มบ่ต้องวานเลิกดอกแล้วนี่แหละมันมีไม้เนี่ย
เพราะว่าเขามาถือเกี่ยว ตัวนี้ตัวนี้ตัวน้อยอยู่ปล่อยลูกน้ำนี่คิดว่า
อืม
มันไพ่อยู่เมื่อกี้
บ่แช่น้ำไว้มันก็ตายเบิ่นตัว
แต่ว่ามันคือไพ่อยู่เหรอเมื่อกี้นี่มันเป็นอะไรแล้ววะ เสียบอยู่ดีเหรอเมื่อกี้นี่วะ
อ่า เย็นเย็น
มันก็ตามขา ไม่น่าจะเป็นปลานั่นนี่น่านั่นกันนี่น่ามันก็เห็นตามขาวะ มันไพ่ที่เสียบที่ไหนเมื่อกี้นี่วะ
เด้
เออ ไพ่เสียบที่ไหน ไม่ใช่ละมันจะไม่ละ ไหลไม่เอาไปไหนล่ะ แม่ไม่เห็นพื้นล่ะ มันไพ่จวดดีๆละเมื่อกี้นี่
เออมันออกก็ลือ
เพราะว่าไม่มันไหลมันออกใช่ไหม มันน่าออกเนี่ยมันออกมันไพ่ของมันในหัวมันน่าล่ะ
เฮ้ย มันบ่หมานนะ โอ้
เนี่ยไม่เห็นล่ะ
โหน่ะหน้าแรง
เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยล่ะ เนี่ยล่ะ
ต้นมะค่าโอ้ล่ะ ต้นมะค่าหน้าแรง
ไม่เห็นล่ะ หัว ที่ท่านปลดประเดี๋ยวจังวะ
บนนี้เลยเตี่ย
มัวชุนน่ะ
โอ้ย
ใช้ยีแค่ออกได้ไหมเนาะไม่เป็นไรวะ
ตาย
ที่ท่านเราประเดี๋ยวแต่นี่ท่านเราจิ เอาไว้กับที่ปลดประเดี๋ยวบ่ไหวอีกแล้ว
ได้จากตัวแล้วเนี่ยมึงดูดู
ผมใช้ที่ปวดที่เป็นที่อย่างเงี้ยเอ๊ะยังไม่ถึงอย่างนี้เลยเว้ย
อืม
มันเป็นเรื่องจันทร์เหรอใช้เขียนใช้แห้งเลย
เด้ป่าเนี่ยได้ปลานิล
ผมตัวเบิ่งยังไง
สองตัว สาม แต่ก็หมากยังเนี่ย
เออเดี๋ยวจะ
สมหมอ
โอ้แม่มันไหลถึงพ่อแม่ละแม่ไม่ดีเหรอ้
โอ ได้ปลานิลหมดอาจารย์
เนี่ยใหม่อยู่ละ แม่มันไหลปวด นี่ใหม่ไหม
นี่ครับดูเด้อสวนกล้วยนาแล้ง แห้งเหี่ยวไปเบิด สวนกล้วยนาแล้งดู ถ้าไฟมาเนี่ยใหม่เบิด นี่ต้นมะม่วง สวนป่ามาชมสวน นี่ต้นผักหวานนี่ ยังว่าท่านได้ ใบบนท่านร่วงเลย เอามีหน่อยหนึ่ง นี่ครับต้นผักหวานเด้อนะ นี่ยอดมัน ผักหวาน หน่อยโพด นะครับเก็บผักหวานเด้อ โอ้ หน่อยก็เก็บตามหน่อย สวนหน้าแล้ง ครับเอ้ยต้นไม้กำลังเหี่ยว อยู่ครับเอ้ย มะม่วง จะติดลูกไหม อืม <laughs> มีรังนกด้วยโอ้ยหางนกเขา โอ้ยนี่ตกแล้วเนี่ย หางนกเขา นี่ ใครเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีมันแงกลมพัดล่วงแล้วเนี่ย ไม่อยู่อย่างนั้นสิ โอ้ย ตาย โอ้หมกสมอยังไม่ดูใหญ่เถอะ อาด หมกสมอหรือว่าสมอไทย หน่วยใหญ่ เบื้องจาน จานที่ต้มปลาแล้ววานปลามาแล้วก็ที่ต้ม อืม บดต้มทั้งใส่มันหรือ อย่าง คมที่ขี้ดิน โอ้ได้เพิ่มอีกหลายตัวด้วยไหม อืม ปลานิล กินต้มปลาแล้วเมื่อน่ะ จานน่ะ ใส่มดแดงบ่ มดแดงมาใส่เด้อโอ้ยยังเต็มหัวนี่แม่ <laughs> โอ้ยยังเต็มหัวดอกเลย เอาไปดิน้องถึงมือเด้อ โอ้ต้มต้มต้ม กินต้มปลาโอ้ เพิ่งบักขนุน ไม่ใหญ่แท้ ปาด ขนุนใหญ่ โอ้ ถึงถึงมันก็ลาย ขนุนใหญ่ กินต้มปลาเด้อ ได้ต้มแล้ว โอ้ เบิ่งดูโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เกลือใส่ละเตี่ย อืมนี่ ต้มปลากำลังที่เดือด ไฟกำลังลุกบุ้มบุ้มเลย ต้มปลาได้ต้มมะขามไม่ห่วย อืม โอ้หอมห่วยไฮว่ะ อ่ะโอเค เออกินต้มปลาแล้ว มา เสร็จเรียบร้อย ต้มปลาพุ่นน่ะ มดแดงอ่ะโอ้ อืมปลานิล พี่น้องเอ้ยอ้าว นั่นก็ได้ ฮะ กินน้ำกันเลยเตี๋ย โอ้กินไกลๆแน่ มาแล้วครับเด้อ ครับ อืม โอ้ยอะไรน่ะ อืม ครับหลาย ขออนุญาตกินก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่ง หน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ <laughs>